ครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ ชาว YouTube ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องดร.เส่ง Amulet นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง มีดวาระเททองปี 2562 นะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ ชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ที่คอยติดตามกันมาตลอดนะครับสำหรับเพื่อนๆ พี่ๆ ท่านใดที่เข้ามาใหม่นะครับ ฝากติดตามกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ในการทำคลิปถัดๆไป นะครับวันนี้เดี๋ยวมาชมกันนะครับ มีดในส่วนของมีด 5 นิ้วทรงปลีกุ้งนะครับ แบบนี้นะครับ มีดนี้เป็นมีดนะครับ ปีพ.ศ. 2562มีดเล่มนี้เป็นใบสตังหรือใบทองเหลืองนะครับ เป็นวาระ นะครับ อายุวัฒนมงคล 98 ปีของหลวงพ่อท่านเนี่ยนะครับ ก็ตรงกับปี 2562 เล่มนี้เป็นลายหน้าเกี้ยวนะครับ ซึ่ง ในส่วนของตรงกลั่นมีดก็จะตอกว่า 12 พฤษภาคม 2562 12 พฤษภาคมก็เป็นวันเกิดของหลวงพ่อนะครับ นะครับสำหรับพี่ๆท่านใดเพิ่งเข้ามาศึกษาก็นะครับ ก็เพื่อเป็นความรู้นะครับ บางท่านเนี่ยชอบมากเลยเลข 12 นะครับ หรือเลข 22 นะครับ ราคาของเลขต่างๆเนี่ยก็มีผลนะครับ เลข 1 ถึงเลข 9 อะไรอย่างเงี้ยนะครับ บางท่านก็ชอบเลขเบิ้ล ต่างๆนะครับ เล่มนี้นะครับ ที่สันมีดจะตอกโค้ดไว้นะครับ นี่ แบบนี้ครับ เล่มนี้หมายเลข 4 แล้วก็มีโค้ดพัดแบบนี้นะครับ ค่อนข้างสวยงามแล้วก็ชัดเจนนะครับ แล้วฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้นะครับก็เป็นอักขระนะครับ ค่อนข้างสวยงามนะครับ แบบนี้ นะครับ แล้วก็ยังมีโค้ดอีกนะครับ โค้ดตรงนี้นะครับ ตอกว่าอะไรเดี๋ยวไปชมกัน นี่ครับ นี่พัด 98 นะครับ แบบนี้ แต่ว่าอันนี้อาจจะไม่ค่อยชัดเจนมากนักนะครับ ครับ เล่มนี้ก็ใบทองเหลืองนะครับ และที่สำคัญเล่มนี้เป็นนะครับ ไม้มหามงคลนะครับ ก็คือไม้คูณ นะครับ ก็ถือว่าเป็นไม้มงคลอย่างหนึ่งนะครับ ลาภ เงินทอง นะครับ ทวีคูณประมาณนี้ตามความเชื่อโบราณนะครับ นะครับ แล้วก็ จุดเด่นของเล่มนี้นะครับ ก็คือนี่ครับ ที่ฝักนะครับ ก็จะมีนะครับรอยจานมะอะอุนะครับ แบบนี้นะครับ มะนะครับอะอุแบบนี้นะครับ ก็คือนะครับ เป็นรอยจานนะครับ ของหลวงพ่อที่ใช้ประจำนะครับสำหรับการจานมีดนะครับ แบบนี้ อีกด้านหนึ่งนะครับ นี่เลยครับ พอจุดปุญญกาโมแบบนี้ ปัจจุบันรอยจานต่างๆ แบบนี้หาไม่ได้แล้วนะครับ ถือว่า หายากมากๆนะครับก็ปัจจุบันหลวงพ่อท่านไม่ได้จารแล้วนะครับก็มีบ้างครับอาจจะเล็กน้อยนะครับน้อยมากๆคือแต่ก็ไม่ได้จาร เยอะแล้วครับคือนอกจากว่า ช่วงปลูกเสกวัตถุมงคลอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีจารนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าก็หายากแล้วรอยจารแบบนี้นะครับก็เป็นที่ต้องการของผู้ที่ต้องการสะสมนะครับต่างๆนี่ครับอันนี้ก็คือมีดเททองนะครับปี 2562 นะครับใบสตางค์แบบนี้นะครับสร้างเพียง150เล่มนะครับที่เป็นไม้คูณแบบนี้นะครับเป็นใบสตางค์แบบนี้ นะครับพี่ๆท่านใดหาอยู่นะครับแล้วก็มีรอยจารด้วยอยากสะสมหรืออยากบูชานะครับสามารถติดต่อผมได้เลยนะครับผมทิ้งที่อยู่นะครับช่องทางการติดต่อไว้ในคลิปเรียบร้อยนะครับสามารถแอดเบอร์โทรหรือโทรได้เลยนะครับ นะครับก็ฝากทุกท่านด้วยนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ